เรียบร้อย
เรียบร้อย ไปแล้ว
ตายเหรอ
อย่าออกมาสักคนนะกูเตือนแล้วนะ
You know
เป็นไงบ้างครับกับการโดนผีหลอกบ้าง
โอ้
ไม่ได้อยู่ก่อน
ตามมา คือกูอยากรู้กุญแจอะมาว่ากุญแจผีเสื้อน่ะ กูเจอประตูไว้ว่าแต่กูไม่รู้กุญแจ
นี่อ่ะ
งั้นเราลองตามที่เราไปอาจจะ
มันอยู่ไหน
ไปตรงไหนอ่ะเจอตรงไหนอ่ะ
เจอคนผีเสื้อ
ตามผีเสื้อไปอ่ะ
ตามผีเสื้อก่อน
ทางที่เราโดนผีหลอกไอ้เหี้ยสี่คนติดนั่นไหนเหี้ย
อ๋อ
แล้วเดินทางที่ผีออกมาทางนั้นแหละกูเจอทางประตูออกแต่กูไม่เจอกุญแจ
เอาโยนหน่วยสว่างไปหน่วยสว่างเดินนำได้
มันต้องหากุญแจแต่ไม่รู้กุญแจอยู่ไหน
กูไม่อยากล้างท้ายขอร้อง
โอ้ยเฮียเป็นกูอยากลองท้ายมากเลยนะ
ไม่อยาก
เฮ้ยเดี๋ยวนี่แผนที่
เอาใช่เหรอ
เอาเหี้ย
เอานี่ไง
กูโง่ตั้งนานไอ้สัตว์เอาโทรศัพท์หาดิ
เนี่ยทางนี้ไปห้องนี้เลยที่กูเจอ
ไอ้เฮียแล้วมันมองไม่เห็น
เฮ้ยมาถ่าย มันมองไม่เห็นอ่ะ
มอง อีกครึ่งนึงมองไม่เห็นนะไอ้เหี้ย
มันมองไม่เห็นด้านบน
โดดไม่ได้ด้วย
มันมองไม่เห็นด้านบน เฮ้ยคิดยังไงกับเรายืนมองตรงนี้แล้วผีฆ่าเราวะ สุดยอดเลยนะ
นั่นแหละ ได้ยินเสียงกันใช่ไหม
ใช่เอาเลยมองทางให้
ได้ยิน แกกเลยเมื่อกี้ หายไป
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแผนที่ต้องดูได้สิเฮ้ยเดี๋ยวลางๆได้อยู่เอ้ยเข้าไปเดินเข้าไปเขามองเห็น เดินเข้าไป เดินเข้าไป
เฮ้ย
เดี๋ยว
รวมๆกันเดิน
เสียงมันเริ่มมาแล้วนะ
อะไร ฮะ
เสียงร้อนหลั่นเลย
เฮ้ยแต่
เอาเลยรีบทำรีบทำเลยดูทางให้อยู่
เฮ้ยแต่ เดินเข้าไปโลเดินเข้าไปเดินโลเดินเข้าไป
เดิน
ไม่มีทาง
เดินเข้าไป
เหี้ยอะไร
นี้ทางตันตรงนี้
เดินแล้ว
แผนที่เนี่ย
ตัน
เดินเข้าไปหาแผนที่โล
เดินแล้ว
อ่า
เฮ้ย เห็น อย่าหันมาหันเข้าไป
เร็วๆเข้าอูเร็ว
นี่เลย
ถ่าย ไม่รู้กูถ่ายแล้วขอกลับก่อนเช็คก่อน
อ๋อคือมึงเห็นทางเข้าไหมไอ้อินเทรดเลยเนี่ยเดินเข้าไปเลี้ยวขวาเหมือนเดิมถูกแล้วแล้วก็เดินตรงไปตรงไปแล้วมึงจะเจอ
อืม
safe house
อืม
เจอ safe house แล้วก็เดินแล้วก็เข้าไปอีกมึงก็จะเจอป่าที่เรา
โลกูขอส่งให้มึงหน่อย
เฮ้ยเสีย
เจออยู่
ง
ใช่ เราเจอป่าที่เราเจอ
เอาไปไหนกันแล้ว
เชียร์พอถ่ายแล้วโคตรมืดแต่โลมองไม่เห็นเลย
เอาไปไหนกันแล้ว
เฮ้ยแต่ถ้าเราดูจริงๆอะเห็นนะ
โลโฟนคนนั้นไปไหนแล้วอ๋อยังนั่น
นี่
เดี๋ยว
เอ้ย
กูจะรู้
แล้วพวกมึงไปแล้วไม่บอกกันเลยนะไอ้เหี้ย
โล
เออ
โทษ
เฮ้ยเสียง
แล้วพวกมึงหันมองท้องฟ้าทำไมกันเนี่ย
เนี่ยถ้าเกิดเข้า
ดูแผนที่
ไปสองคนอะเห็นนะถ้าเกิดเข้าไปสองคนอะเห็น
อ๋อ นี่ไงทางขวานี่มันสี่เหลี่ยมมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมอย่างเดียว
เห็นไหมเห็น ใช่เห็นใช่ไหม
เออ
ไอสัตว์แล้วมึงโอ้โหตรงนี้มันตรงที่กูโดนผีเลยนี่หว่า
<laughs>
มันต้อง อยากเห็นด้านบนอ่ะอยากเห็นอ่ะ
ต่อตัวดิต่อ
เอ้ย
เดี๋ยวนะ
ตัวต่อตัว
แต่ถ้าอยู่ในความมืดเห็นเอ้ยโลออกมาดิโลเดินออกมาดิ
ด้านบนทางที่โดน
เอ้ยเออในความมืดเห็น
เออใช่นี่ไงเห็นชัดเลย
เอ้ย มันเรียกชัดได้เหรอ
ไม่มันก็
นี่ไงทางนี้
เอ้ย
มัวมวยนะ
แต่ถ้าดับไฟมองเห็นนะลองดับดูดิ
เออ
ชัดเลย
เออเนี่ยมองเห็น
อ่ะแล้วพี่เอ็มอ่ะ
ยิ่งมองไกลๆอ่ะยิ่งชัดเว้ยยิ่งมองไกลๆยิ่งชัด
เออใช่
เฮ้ยเสียง
เสียงอะไร
มองยังไงเห็นวะไอ้เหี้ย
เสียง ลองดับไฟดูเห็น
ลองดับไฟพี่
ดับไฟดูพี่แล้วก็มองไกลๆอ่ะ
ใช่
เห็นทุกอย่างเลย
ใช่ เออเห็นเนี่ย
ตามพูดจริงจังวะ
ไปยังไงวะ
ใช่เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นชัดอยู่
เดี๋ยวนะ
คือถ้าแบบถ้าผีโผล่มา
เดี๋ยว
มองไม่เห็นไอ้เหี้ย
หาพวกเราแน่เฮ้ยพวกมึงมีมองอะไรกันเนี่ย
ตรงนี้คือทางเริ่มใช่ไหมตรงนี้คือทาง
เออใช่
ใช่ใช่ใช่
เริ่มใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
ขึ้นอันนี้ทางตัน งั้นก็ไปทางนี้ อันนี้ safe house
มึงจะส่งมาให้กูทำไมวะ
ครูลองถ่ายดูเผื่อเห็น
เหี้ยมาได้
อ๋อนี่ไง
เอ้ยเดี๋ยว
กระโดดได้เฮ้ยงั้นเราไปทางขวาไหมที่เขียวเขียวมันคืออะไรวะ
เชื่อว่าผมรู้ทางแล้วพี่ ผมว่าผมรู้ทางแล้วพี่
อย่าบอกนะ
กูว่ากูรู้ทางแล้ว
เอ้ยรู้สึกเหมือนทางที่เห็นมันพิเรนหน่อยวะ
<laughs>
ใช่ไงสนใจปะ
โอเครู้ละเราต้องไป safe house แรกก่อนอันดับแรก
ใช่
ใช่ไงเนี่ยกำลังจะไป
อ๋อ เราต้องไป safe house แรกแล้วเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงขึ้นไปเลย แล้วจากนั้นมันก็จะมีทางเดียว
นั่นแหละ
ไป
อ่า
ไป
ไป
อ่าสุดยอด
ไป
อ่า
เลย
เหี้ยติดอยู่ตรงแบบนี้โคตรนานเลยเหี้ย
แล้วเมื่อกี้คือเดินไปเห็นแบบพอดีเป๊ะเลยเดินขึ้นไปเห็นพอดีเลย
ไม่เว้ยเรามาครั้งแรกเราไม่จุด
อันนี้ทางเข้าอันนี้ทางเข้า
เราไม่จุดตะเกียงมาเราเลยไม่เห็นเราเลยมองไม่เห็น
ซ้ายดิทางซ้ายอ่ะถ้าไป safe house หนึ่งทางซ้าย
ทางไหนอะทางนี้เหรอ
ทางซ้าย
นี่
ต้องไป safe house ต้องไป safe house แรกก่อน
ได้
ต้องฟังเสียงเท้าผีดีๆด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีเหรอ
เอ้า มาได้ไงวะ
<laughs>
ผียืนรอเลยว่ะ
ผีหน้าตาเปลี่ยนไปเลย
ผียืนรออะไรครับผีแคมป์ไอ้สัตว์
ผียืนรอ ไป safe house แรก
ฟังเสียงก่อนต้องฟังเสียงด้วย
เข้า safe house เข้า safe house แรกก่อนไป safe house แรกเสร็จปุ๊บ
move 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 ไปมา move ไปมาทุกคน
มูมูมู มูมูมู open the door ปิดเอ้ยไม่ใช่ปิดประตู
ไป safe house แรก
ตอนนั้นใจ
เราต้องเดินตรงไป เราต้องเดินตรงไปด้านนี้
ตอนนั้นใจหมาเว้ย
เดินตรงไปด้านนี้แล้วก็เลี้ยวแล้วก็ตรง
ไปทางขวา ขวา ขวา ขวาแล้วตรงใช่ปะ
นี่แหละพวกมึงเถียงกันเหรอตอบกูที
เต็มยังเต็มยัง
ยัง
เต็มยัง
ยัง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ยัง
ไอ้โว้
ยังมันมา
เสียงตีมาเสียงตีมา
โอเค
อู้ถอย
เสียงตีมา เสียงตีมา
ถอยทำไม
เสียง
ตอน
เสียเพลง
ตีน
เนี้ยเราอะ
เหรอ
ตอนแรกเราใจเสาะเว้ยเฮียเราไม่กล้าไปตอนเนี้ยเราใจเกเรอะไรเงี้ย
แล้วไม่โล
โดน
หนึ่งอย่างนะ
ใจเกเร
โดนแดก
ตอนแรกเรากลัวแต่ตอนนี้เราไม่กลัวเว้ยหัวมันอุ่นแทน
อ้าวไอ้เหี้ย
<laughs> อุ่นแทนตอนนี้
ตัวใจตัวแทน
หัวอุ่นแล้ว
ลองไปสักคนไหม
โอเคพร้อมแล้วไป พร้อมแล้วไป
ไป ตามมาตามมาตามมา
ขวา ขวาแล้วตรงเลยใช่ปะ
ไป
โอเคตามมา
โอ้ยแม่มึงอีเจ๊ อีเจ๊
มาแดกมาแล้วมาแดกมาแล้ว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 
เอ้ยแล้วก็ตกไปแล้วก็เลี้ยว
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวใช่ไหม
เลี้ยวขวา
ทางไหนวะไปทางไหนทางนี้
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา
ขวา
ไปดิ
แล้วผมไปซ้าย
ตรงเลย ไปทำไม
นี่ไง safe house เฮ้ยเข้า
ล่ะตาม
safe house
ไม่พี่
มันลงไปแล้ว
ก่อนไหม
ทางซ้ายไปได้ผมเห็นในแมปอยู่
โอ้ ย
ไม่รู้
ไอ้ก้าไอ้เหี้ย
สิงโต
เอ้ยหรือว่าเราจะมีคนนึงนั่งดู minimap
เฮ้อ เฮ้อ
ไม่เอาอ่ะกูไม่เอากูอยากไปผจญภัย
เฮ้อ
ไอโดมันตามหลังมาอยู่ไอ้เหี้ย
คืออยาก
นั่นแสดง
มีคนตายเหรอมีคนตายเหรอ
ยัง ไปเลย
โอ้พวกมึงอยู่ดีกินดีเนาะ
ไปไหนไปไหนไอ้เหี้ยอะไรกัน
เฮ้ยเสียง เดี๋ยว
ไอ้โห ไป safe house แรก
อะไร
แล้วก็เดินตามทางมา
เออกูกำลังไป
ตอนนี้พวกเขาอยู่เส้นเท้าที่สองอ่ะ
แล้วมันจะเจอ safe house สองที่เปิดประตูไว้อยู่
เฮ้ยเสียง
ผีมันเข้ามาไม่ได้ผีมันเข้ามาไม่ได้
ใช้คิวคุณ คาถากลับบ้าน
เฮ้ยเจอประตูแล้วไปยังอ่ะ
ทางกลับบ้าน
ทางกลับบ้าน
เอ้ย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 เจอประตูแล้วประตูเขียวเจอประตูเขียวแล้ว
ไม่เสียงเพลง
ฮะ
ประตูเขียวแต่เราไม่มี butterfly
ไม่มีไม่มีเราประตู
ใช่
ไหนพี่ประตูนะผมเจอกันโหยังไม่มีเรายังไม่มี
ไม่มีผีเสื้อ
Butterfly Spirit
ผีเสื้อมันอยู่ไหนนั่นแหละผีเสื้อพี่จ้าผีเสื้อมันอยู่ไหนนั่นแหละ
แล้ว
หรือมันอยู่ในป่าที่เราไปหาแต่เราก็ไม่เจอนั่นในป่านั่นน่ะ
ไม่
เราไม่เจอ
มันมี
เออใช่
มันไม่มีเว้ย
สามป่ะ
อย่าเพิ่งหาทางออกเขาไม่อยู่ตรงทางออกแล้วไอ้เหี้ยตอนนี้มึงหา
ใช่
มันไปแล้วมันไปแล้วโล
กุญแจเลย
ทางซ้าย
เป็นไปแล้วไป
ตอนนี้กูอยู่คนเดียว
รอ
ตอนนี้กูอยู่คนเดียว
ทางซ้ายขวาซ้ายต้องให้มันไปทางซ้ายต้องให้มันไปทางซ้าย
ชิบหายแล้ว
เอ้ยอยู่
อีกรอบ
safe house 2กันใช่ป่ะ
ใช่ใช่ระวังด้วยผีไปทางซ้ายแล้วไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน
ใช่ใช่ใช่
ซ้าย
ซ้ายขวานั่นนิ่งเลยใช่ไหม
มันไปขวาเมื่อไหร่บอกเลย
ซ้ายขวานั่นนิ่ง
ซ้ายขวาด้านนิ่ง
ว้าวสวัสดีขออยู่ด้วยคน
ตอนนี้มันไปฝั่งซ้ายเขาแล้วแค่นั้นแหละฝั่งซ้ายพวกเขาแล้วเฮ้ยไปมันไปแล้วไปแล้ว
สวัสดี
มันไปแล้วมันไปแล้ว
มันไปทางขวาแล้วเร็ว
ไปทางขวาแล้วเปิดไปแล้วไปแล้วตามมา
มูฟมูฟมูฟ
เปิดแล้วเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว
ฟังเสียงต้องฟังเสียงอีก
มี move up อ้าวนี่เป็นจุดที่กูตายนี่หว่า
save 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 save
เออนี่
เฮ้ย safe house
safe house ที่สามเอ้ย3
safe
3/1
จากนั้นเราจะไปทางนี้จากนั้นเราจะไปทางนี้เราจะไปทางนี้ มันจะวิ่งผ่านไหมตรงเนี้ยรอดูก่อนแล้วกัน
ทางนี้ทาง
เออรอดูรอดู
ผีมันจะเดินวนอย่างเงี้ยเรื่อยๆสังเกตแล้ว
มันจะวนเป็นสี่เหลี่ยม
ทุกคนหยิบกุญแจมาให้หมดแล้วนะเผื่อแบบเอาไว้สำรองไงกรณีฉุกเฉินเผื่อ
เออ
อืม
ตายอ่ะเดี๋ยวรอคนหนึ่งเข้าวิ่ง
เออแล้วก็แต่กระหมดนี่ไอ้เหี้ย
ว่าแต่กุญแจอยู่
<laughs>
เย็นแม่ผีเริ่มเปลี่ยน
<laughs>
ก็ต้องฟังดี
โอ้แล้วเล่นเกมนี้กี่ชั่วโมงแล้ววะ
ผี toxic โอ้
ก็ตอนนี้ได้ไปแล้ว2 ชั่วโมง
สอง
ยิ่ง เวลาชีวิตไปยิ่งกว่าเดฟอร์เดอีก
เออ Left 4 Dead ไอ้เหี้ยไอ้ chapter นึงไอ้เหี้ย40 นาทีกว่าๆเกมเหี้ยนี่ chapter หนึ่ง2 ชั่วโมง
เดี๋ยวเสียง
ๆยัง ไม่ยิน
ไอ้เหี้ยแม่งจะไป3 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
หรือมันจะไม่มา
เดี๋ยวเอาจริงดิ
ไปเลยไหม เอาไงอะไปไหม
ปิดประตูก่อนอย่าเสียง
เสียง
คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนมา
เอาไงอะไป
อย่าเพิ่ง
คือ
เห็นแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันนั่งนั่ง
ที่ดู minimap มาก็คือเราวิ่งตรงไปทางนี้
เฮ้ยเสียงเฮ้ยเสียง
ฮะมีเสียงด้วยเหรอ
ทางนิดนึงมันมานิดนึงอ่ะแล้วมันก็ไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
ไม่ถ้าเป็นเสียงผีมันต้องเป็นรองเท้านี้รองเท้า
งั้นเราไปเลยไหม เพ
มันรองเท้ามัน
ส้นสูง
ราะถ้าเกิด
แป๊กๆอ่ะ
ไม่ถ้าเกิดเราเปิดประตูไปปุ๊บเราวิ่งไปทางนี้ได้เลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ย
เนี่ยเว้ยเนี่ยมึง
เมื่อกี้กูได้ยินเสียง
เฮ้ย
คือตอนเราจะออกไม่มา
เฮ้ย เนี่ยแล้วมันก็หายไป
เออ
เฮ้ยงั้นเราไปเลยไหมถ้ามันหายไป
ลองไหม
ตามมาทางนี้ทางนี้
ทางมันมืดอ่ะ เออเนี่ยทางนี้เลยเมื่อกี้
อ้าวเดี๋ยว
ป่า
มันนี่ป่านี่
ต้องลองหา
ฮะ
ลองหาดู
ลองหาดู เราลองดับไฟไหมเพราะว่าผีเสื้อมันสว่างอยู่แล้วนี่ลองดับไฟดูดิ
เออว่ะ
พี่อย่าดับไฟน่ากลัวชิบหายเลยสัส
เห็นมีเหี้ยเลย
ถือไว้หนึ่ง
It's nothing
ถือไว้เถอะถือว่าดีสุดแล้ว
ไม่มีเหี้ยอะไร
เอ้ามึงจะ body block กูทำไม
เลย
แล้วมันไม่มีอะไรอ่ะเอ้ยหรืออยู่ในพุ่มไม้นี้วะ
ลองหาดีๆ
คลิกดิ auto click auto click เปิด auto click เลย
เปิดตัวเหี้ยอะไร
เดี๋ยว
ช่วยไม่ได้หรอกเลย
ลองหาดีๆดิ มันมีป่ามันมีป่ากี่อันคำถามมันมีป่า
หรือว่าผีเสื้อ ป่าเดียวป่ะ
ไม่มีป่าสามป่าเหรอ
สามอันแสดงว่ามันต้องมีหนึ่ง
ป่าเดียว
โอ้ยกูนอนจังเลย
ในนั้นต้องมีผีเสื้อ
ไม่เห็นเลยอะ
จะหลับแล้ว
มันมีป่า มันมีป่าหลายอันเลยเหรอ
ใช่
ไม่รู้ตอนดูในแมปเห็นป่าสามป่า
ไปไหมไปไหมไปเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนึง
โอเคโอเค
อันนึง
ไอ้ที่นี่สนแล้วกัน
รอก่อนรอก่อน
เกมบ้าอะไรจริงจังที่ไหวเลย
ไม่มีอะไรเลยไม่มี
เนี่ย
เกม
พูดเลยพูดเลย
ไปไป ไป
ปิดประตู เราเล่นหยอกๆไว้ก่อน
โอ้แล้วดูมันปิด
พูดเล่นไว้ก่อน
ทำไมกูไม่กดมึงอยู่ฝั่งข้าง
มันไม่จำเป็นต้องเข้า safe house มันวิ่งไปป่าเขียวก็รอดแล้วจะเข้าไปทำไม
ทำไม่ได้
ง่วงนอนจังเลย
กลับไป safe house กลับไป safe house กลับไป safe house
ยังไม่มีเสียงฟรีเท้าวิ่ง
safe house โอเคเข้า safe house
โอเค
อ้าว
อ้าวไอ้เหี้ยพัด
อ่ะแย่แล้ว
สวัสดีพี่ผมมาหาพี่แล้ว
นินจาเจ้าคาถากู
มึงเดินมั่วๆเจอกูเหรอ
เดี๋ยว
เอ้า
ไม่พี่ผมรู้ทางแล้วพี่ผมรู้ทางอยู่แล้ว
เอา
เอ้า
เอาหลุดทางเอา
แล้วมึงไม่พากูไปมึงสุดยอด
เฮ้ย
ทิ้งเพื่อน
โลตามมาโลตามมาโล
เอ้ยไม่ตรงสามแยกตรงสามแยกทางสามแยก
เฮ้ยทางนี้ทางนี้นี่ไงทางแยก
สายแยกโอเค
เฮ้ยมาแล้ว
ทางสามแยกแล้วเดินขึ้นมา
สามแยกเดินขึ้นมาแล้วทางไหนทำไมมืดจัง
นี่
ฮะ
นี่ไงเจอแล้ว
แต่เราไม่มีกุญแจ
ไอ้สัตว์เลยกูไม่นั่งรอกุญแจตั้งนาน
แล้วกุญแจจะไปหาจากไหนอ่ะ
เหี้ย
อ้าวตรงนี้มีห้องด้วยนี่หว่าไม่สังเกต
เอ้า
เฮ้ยแต่ตรงเนี้ย
ผีเพิ่งมาถึงนี่ได้ด้วยเหรอ
ผีไม่มายุ่งตรงนี้ผีไม่มายุ่งเลย
เฮ้ยแล้วกุญแจอยู่ไหนวะ
นั่นแหละกุญแจอยู่ไหน
มันอาจจะ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียง
ต้องมีสักคนเสียสละ
โอ้
You wanna fight me
โอ้ย
มันวิ่งกลับไปแล้ว
Come
เฮ้ยตรงนี้ผีมันไม่มา
เฮ้ยนะ
You wanna fight me?
ยุ่งเลย
อยู่ในไฟ
นอกจากรีบไปก็รีบไป
เฮ้ยทุกคนดูนี่นะ You wanna fight me
แล้วถ้าเกิดเราไม่มีกุญแจเรา
โอ้
ไอ้สัตว์เปิดประตูกู
จะหากุญแจได้จาก
ยอีใครปิดประตู
เปิดประตูกู
<laughs> ไม่แน่จริงหรือวะ
เอาไม่อยากอ่ะ
ไม่อะไม่ไปอะผมป๊อตจบ
เอาไปไหนแกสอนมึงออกไปดิ
ใช่ยอมรับฟอสครับ
เออ
พอดจะทิ้งเพื่อนด้วยนะมึงเนี่ยสุดยอดเลยแต่
เออกูป๊อปเหมือนกันนะเฮีย อุ้ยเหี้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย ไปแล้ว
ตายเหรอ
อย่าออกมาสักคนนะกูเตือนแล้วนะ
เอ้ยถ้าตายไปดู minimap ให้หน่อยดิ
นั่นแหละจะไปเนี่ย
เออไปดูให้หน่อยไปดูให้หน่อย เค
เออ
นรังแกข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันวอดวาย